ไกอาเพื่อสุขภาพ
โรคใกล้ตัวในเมืองร้อนอย่างเรานะคะ เลือดกำเดาไหล เป็นภาวะเลือดออกทางจมูกที่แบ่งไปได้2ส่วนนะคะ คือจมูกส่วนหน้าและจมูกส่วนหลังของโพรงจมูก จะเป็นเส้นเลือดใหญ่ทำให้มีอาการเลือดออกมากทั้งทางจมูกและทางปาก สาเหตุของเลือดกำเดาก็คือว่า 1. คัดจมูกหรือจามจนเส้นเลือดฝอยแตก 2. การรับอุบัติเหตุจมูกถูกกระแทก 3. คือการพ่นสเตียรอยด์รักษาภูมิแพ้ ถ้าพ่นไม่ถูกวิธีจะทำให้ผนังจมูกบาง และเป็นเหตุให้เกิดเลือดออกได้เช่นกัน 4. ผู้ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคตับ และผู้ที่ได้รับยาสลายลิ่มเลือดต่างๆ อาการของเลือดกำเดาไหล 1. จะเป็นจมูกข้างเดียวและข้างเดิมตลอด 2. คือเป็นก้อนลิ่มเลือด ร่วมกับอาการคัดจมูกหูอื้อจะมีก้อนในโพรงจมูกและที่คอ วิธีหยุดเลือดกำเดาง่ายๆนะคะ 1. หยุดกิจกรรมทุกอย่าง ห้ามยืนห้ามเคลื่อนไหว อาจจะทำให้หน้ามืดเป็นลมได้ 2. ควรนอนเอนเพื่อไม่ให้ศีรษะต่ำเกินไป มีหมอนเตียงผ้าใบให้หนุนหัวใต้ตั้งสูงพอประมาณ ป้องกันการสำลักห้ามแหงนคอขึ้นเสียศีรษะเด็ดขาดนะคะ 3. หากจมูกเลือดออกมากให้บีบจมูกหายใจทางปาก 4. ให้นำผ้าชุบหมาดๆเพื่อช่วยซับเลือดนะคะ 5. ประคบน้ำเย็น อมน้ำเย็นหรือน้ำแข็งไว้นะคะ 6. หลีกเลี่ยงการสั่งน้ำมูกแรงๆ การแคะจมูก การยกของหนัก การออกแรงมากๆ หรือการเล่นกีฬา เพราะจะทำให้เลือดแข็งตัวช้านะคะ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ ขอให้ความรู้นี้มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไกอาเพื่อสุขภาพ